สาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้มีแพลนเป็นไหนหรือยังคะอมีไหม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 อยากไปท่านวอเพราะว่ามีข่าวเขาพูดมาว่ามีการกันบุญอะไอย่าูดให้จบูดที่จบ แล้วก็อย่างนี้แหละก็คือเหมือนกับว่าเขาอยากเชิญชวนเกี่ยวกับเข้าพรษาครับผมไปไหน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 ไม่ได้อันนี้เบรกนี่แล้วไม่มีล้วจะพูดอะไรคุณคัววชิราเบีธีตนะคะเชิญชวนทุกคนเนี่ยไปงานนะคะเชิญร่วมงานธรรมะนะคะในสวนเข้าพรรษาเข้าหาธรรมะเนี่ยวันอาทิตย์นี้ที่ลานด้านหน้าอาคารจามจุรีสแควร์ค่ะใกล้ๆนี่เองนะครับภายในงานก็จะมีกิจกรรมนี้ให้ทุกคนเนีได้ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เก้ารูปนะครับสมม ก้บทเพื่อความก้าวหน้านะฮะแล้วก็ฟังบรรยายธรรมนะฮะกับท่านวอวชิระเมธี A T นะครับแล้วก็ร่วมสมาธิภาวนานะฮะพร้อมกับรับหนังสือกตัญญูดั่งครูของโลกเฟร้ก็ผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะที่0856224408และ0819198980นะคะถ้ากริบพูดแล้วฟังไม่ทนันก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแคปเจอร์ ure, นะอยแคปเจอร์ ไม่ยากง่ายๆนะคะเออถูกเรื่องดีๆค่ะธรรมะสวัสดีค่ะใช่แล้วนะฮะโอ้ย้ผมล้สจบแล้วคลิปจบแล้วไม่ได้ดูเลยทำไมมันสั้นอย่างนี้คลิปอ่ะถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับกดเลย